อายุต้องคำสาปอายุ สามสิบห้า ปี คนไทยฟังแล้วอาจจะงงๆนะคะ ปกติแล้วมันต้อง ยี่สิบห้า ปีไม่ใช่หรอ เบญจเพสอะไรแบบนั้น แต่ว่าสำหรับคนจีนค่ะ รู้จักกันดีนะคะว่าอายุ สามสิบห้า ปี เป็นอายุที่ต้องคำสาป หมายถึงวัยที่ไม่มีใครเอานะคะ จะสมัครงานก็ไม่มีใครรับ หรือว่าทำงานอยู่ก็เสี่ยงว่าจะโดนจิ้มโดนเอาออกได้ค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะคำสาปที่ว่านี้อาจจะหายไป หรือว่าจะถูกล้างไปได้แล้วค่ะ เพราะว่าทางการจีนนะคะเขาเอาจริงตั้งใจส่งเสริมสังคมผู้สูงอายุค่ะ มีการแก้กฎนะคะ ให้สามารถสอบราชการได้ไปถึง สี่สิบ ปีค่ะ
สนับสนุนโดย เน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online
สังคมผู้สูงวัยในจีนไม่ใช่เรื่องเล็กค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องใหญ่กระทบต่อโครงสร้าง และทางการจีนเองก็ไม่นิ่งเฉยต่อประเด็นนี้ มีการออกนโยบายออกมารองรับอย่างต่อเนื่อง อย่างเช่น กรณีของการจ้างงานนะคะ ที่คนจีนมักเรียกว่าอายุ สามสิบห้า ปี คือวัยต้องคำสาป หรือว่าช่วงปีแห่งอาถรรพ์ เพราะว่าอายุมากเกินกว่าที่จะสมัครงานได้แล้ว โดยเฉพาะงานราชการค่ะ แต่ว่าล่าสุดนะคะ อ้างอิงจากรายงานของ The Straits Times ค่ะ ระบุว่าตอนนี้รัฐบาลจีนนะคะกำลังดำเนินการแก้ไขปัญหานโยบายการจ้างงานที่เลือกปฏิบัติตามอายุในหมู่นายจ้าง มีการเพิ่มเกณฑ์อายุนะคะ ในการรับสมัครพนักงานราชการ จากเดิมค่ะ ลิมิตหรือว่าจำกัดเอาไว้ว่าไม่เกิน สามสิบห้า ปี แต่ว่าตอนนี้ขยายเพดานนะคะ กลายเป็น สี่สิบ ปีแล้วค่ะ ทั้งนี้นะคะที่ผ่านมาในสังคมของจีน นายจ้างค่ะ มักให้ความสำคัญกับพนักงาน หรือว่าแรงงานที่อายุน้อย และค่าจ้างถูกกว่า วัดได้จากการรับสมัครงานต่างๆนะคะ ทั้งในภาครัฐและเอกชน มักจะมีการจำกัดค่ะ ให้ผู้สมัครนั้นมีอายุแค่ระหว่าง สิบแปดถึงสามสิบห้า ปีเท่านั้น มุมมองเรื่องนี้นะคะ จากทางศาสตราจารย์หลิวเอ้อเต๋า นักเศรษฐศาสตร์ด้านแรงงาน จากมหาวิทยาลัยเหรินหมินแห่งประเทศจีนในกรุงปักกิ่งค่ะ ศาสตราจารย์หลิวอธิบายนะคะ บอกว่าคำสาปวัย สามสิบห้า ปีที่ว่านี้อาจจะมีที่มาจากยุคสมัยการปฏิรูปของจีนในช่วงก่อนหน้านี้ค่ะ ซึ่งยุคนั้นนะคะ มีการเคลื่อนไหวเพื่อกระตุ้นให้คนรุ่นใหม่เข้าร่วมรัฐบาล แล้วก็ระบุนะคะว่ายุคนั้นมีทฤษฎีที่เชื่อกันอย่างกว้างขวางค่ะว่าหลังจากอายุ สามสิบห้า ปีไปแล้ว ผู้คนนั้นจะมีความคิดสร้างสรรค์น้อยลง แล้วก็มีแรงผลักดันที่น้อยลงไปด้วยค่ะ ขณะที่นักสังคมวิทยา เพยเสี่ยวเหมย จากมหาวิทยาลัยชิงหัวนะคะ ก็ให้ข้อมูลค่ะบอกว่าช่วงที่ผ่านมาบริษัทเอกชนนะคะ บางแห่งเริ่มใช้เรื่องอายุ โดยเฉพาะอายุ สามสิบห้า ปี เป็นข้ออ้างในการปลดพนักงาน หรือว่าจำกัดจำนวนผู้สมัครงานค่ะ และที่สำคัญค่ะ การหยุดความก้าวหน้าในอาชีพการงานในประเทศจีนในช่วงอายุเพียงแค่ สามสิบห้า ปี ถือว่าเป็นอายุที่น้อยมากๆนะคะ เมื่อเราเทียบกับประเทศอื่นๆ อย่างเช่นสิงคโปร์ค่ะ อายุเฉลี่ยนะคะของการหยุดความก้าวหน้าในการงานอยู่ที่ สี่สิบแปด ปี ตามผลสำรวจเมื่อปี สองพันยี่สิบ โดยบริษัทจัดหางาน Randstad ค่ะ และเมื่ออายุนะคะกลายเป็นข้อจำกัดก็กระทบไปถึงแรงงานได้ค่ะ เพราะว่าถ้าหากคนไม่มีงานก็ไม่มีเงินนะคะ ดังนั้นก็มีผลไปถึงโครงสร้างเศรษฐกิจ แล้วก็มีผลไปถึงเศรษฐกิจจีนที่กำลังซบเซาค่ะ ดังนั้นรัฐบาลจีนหรือว่าทางการจีนจึงไม่รอช้านะคะ เร่งปรับแก้กฎเกณฑ์เพื่อส่งเสริมการเติบโตของคนที่อายุมากขึ้นค่ะ ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ เริ่มขึ้นเมื่อตุลาคมปีที่แล้วค่ะ รัฐบาลจีนประกาศนะคะว่าจะเพิ่มเพดานอายุจาก สามสิบห้า ปีเป็น สี่สิบ ปีสำหรับผู้ที่เข้าสอบรับราชการพลเรือนแห่งชาติเข้าสู่หน่วยงานรัฐบาลกลางค่ะ ซึ่งหน่วยงานเหล่านี้นะคะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดสำหรับชาวจีนมาช้านานแล้วค่ะ เนื่องจากได้รับการยกย่องเรื่องของชื่อเสียงและความมั่นคง โดยผู้สมัครนะคะต้องมีวุฒิการศึกษาระดับปริญญาโทขึ้นไป กระแสตอบรับในครั้งนี้ถือว่าดีมากค่ะ มีชาวจีนเข้ามาสมัครสอบเดือนธันวาคมของปีที่แล้ว สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์มากถึง สามล้านสี่แสนคน ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา รัฐบาลท้องถิ่นของจีน ทั้งในมณฑลหูเป่ย หูหนาน และเทศบาลนครเทียนจิน ก็มีการเคลื่อนไหวเพื่อมาขยายเพดานอายุสำหรับคนที่มาสอบราชการจาก สามสิบห้า ปีเป็น สี่สิบ ปีเช่นกันค่ะ ซึ่งการเคลื่อนไหวนะคะเพื่อมาปรับเพดานอายุสำหรับการสอบราชการระดับชาติ ได้รับการเสนอแนะจากที่ปรึกษาทางการเมืองนายหลี่เจิ้งกัวจากมณฑลเสฉวนทางตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ ในระหว่างการประชุมรัฐสภาประจำปีที่ปักกิ่งเมื่อปีที่แล้วนายหลี่นั้นเป็นกรรมการบริษัทด้านกฎหมายด้วยนะคะ เขาบอกว่าเอกชนนั้นมีการเลือกปฏิบัติสำหรับคนที่มีอายุครบ สามสิบห้า ปีค่ะ เนื่องมาจากวัฒนธรรมของจีนนะคะที่เรียกกันว่า เก้าเก้าหก เป็นค่านิยมที่คนทำงานส่วนใหญ่ทำแม้ว่ามันจะผิดกฎหมายค่ะ คือคนต้องทำงานหนักนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าไปถึง สามทุ่ม แล้วต้องทำงาน หก วันต่อสัปดาห์ เป็นสิ่งที่คนทั่วไปทำนะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ทำงานในภาคเทคโนโลยี แต่ว่าในขณะเดียวกันค่ะ ชาวจีนเองก็มักจะนิยมแต่งงาน รวมถึงมีลูกนะคะ ในช่วงวัย สามสิบห้า ปี และการมีครอบครัวแบบนี้ก็อาจทำให้พวกเขานั้นไม่อยากทำงานเป็นเวลานานๆ หรือไม่สามารถทำงานหนักภายใต้ระบบ เก้าเก้าหก ได้อีกต่อไปค่ะ และนอกจากนี้ในวัย สามสิบห้า ปีนะคะ แรงงานเหล่านี้ยังถูกมองว่ามีพลังงานและความหลงไหลน้อยกว่า แถมมีค่าใช้จ่ายที่มากกว่าบัณฑิตจบใหม่ที่กระตือรือร้นที่จะหางานหรือว่าเข้ารับตำแหน่งค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ แรงผลักดันสำคัญครั้งนี้ อาจจะไม่ได้มาจากเรื่องของมนุษยธรรมนะคะ แต่ว่ามาจากเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจจีนมากกว่าค่ะ เพราะว่าวัยแรงงานนะคะ หรือว่าคนทำงานอาจโดนกีดกัน หรือว่าเลือกปฏิบัติจากอายุของนายจ้างได้ ซึ่งนักวิเคราะห์มองนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงเกณฑ์อายุราชการดังกล่าว ถือว่าเป็นสิ่งที่จะมารองรับปัญหานี้ได้ และปกติแล้วนะคะ ประเทศจีน เวลาที่ทางการขยับ ย่อมหมายถึงแรงกระเพื่อมที่ส่งหรือว่าบอกข้อความไปยังภาคธุรกิจเสมอ และตอนนี้รัฐบาลปักกิ่งเองก็ส่งสัญญาณแล้วนะคะ ขอให้เอกชนนั้นทำตาม โดยการเพิ่มเพดานอายุในการประกาศรับสมัครงานเช่นกันค่ะ ไม่ใช่เพียงแค่การขยายอายุในการรับสมัครงานเท่านั้นนะคะ แต่ว่าวันนี้ทางการจีนมีการขยายอายุในวัยเกษียณออกไปด้วย ผู้ชายนะคะจากเดิม หกสิบ ปี ถูกเพิ่มมาเป็น หกสิบสาม ปี ส่วนผู้หญิงที่ทำงานโรงงานนะคะ จากเดิมเกษียณอายุที่ ห้าสิบ ปี เพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าสิบห้า ปีค่ะ อ้างอิงเรื่องนี้นะคะ จากรายงานของ บลูมเบิร์ก และสำนักข่าวซินหัวค่ะ ระบุว่าทางการจีนนะคะ ได้เริ่มปรับใช้แผนการเพิ่มอายุวัยเกษียณ นับตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมที่ผ่านมาค่ะ หลังจากที่สภานิติบัญญัติของจีน ได้ผ่านแผนอย่างเป็นทางการเมื่อกันยายนปีที่แล้ว นั่นคือการปรับเพิ่มอายุเกษียณของชาวจีนเป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปีค่ะ ซึ่งการปรับที่ว่านี้นะคะ จะขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไป ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ สิบห้า ปี หรือว่าสิ้นสุดในปี สองพันสี่สิบ ค่ะ ถึงจะมีผลบังคับใช้ได้เต็มรูปแบบ ทั้งนี้นะคะ เป้าหมายสุดท้ายของแผน สิบห้า ปีที่ว่านี้ก็คือ การปรับเพิ่มอายุเกษียณสำหรับผู้ชายค่ะ จากเดิมจบที่ หกสิบ ปี ขึ้นเป็น หกสิบสาม ปี ส่วนผู้หญิงนะคะ ในกลุ่มทำงานโรงงาน จากเดิมจบที่ ห้าสิบ ปี ขึ้นมาเป็น ห้าสิบห้า ปีค่ะ ส่วนผู้หญิงที่ทำงานออฟฟิศนะคะ จะขึ้นมาจาก ห้าสิบห้า ปี เป็น ห้าสิบแปด ปีค่ะ ปัจจัยสำคัญนะคะ ที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ ก็คือจีนนั้นเจอกับวิกฤตสังคมผู้สูงวัยค่ะ ทางการจีนตัดสินใจขยายอายุเกษียณ เพื่อป้องกันระบบบำนาญของประเทศเกิดปัญหาในอนาคต เพราะว่าตอนนี้คนจีนค่ะ กำลังอายุยืนมากขึ้นนะคะ อายุขัยเฉลี่ยของคนจีนตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบแปดจุดหก ปีค่ะ จากเดิมนะคะอยู่เพียงแค่ สี่สิบสี่ ปีต่อคนเท่านั้นเมื่อปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ และคาดว่าผู้สูงวัยนั้นจะเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด หรือว่ามากกว่า สี่ร้อย ล้านคนภายในปี สองพันสามสิบห้า นี้ค่ะ เนื่องจากตอนนี้อัตราการเกิดก็ลดลงหรือว่าต่ำลงเรื่อยๆ มีรายงานระบุนะคะว่าตอนนี้ คนวัยทำงานของจีนประมาณ ห้า คน จะต้องเลี้ยงดูผู้สูงวัยอย่างน้อยหนึ่งคน แล้วก็มีแนวโน้มนะคะว่าจะต้องแบกภาระมากขึ้นไปอีกเรื่อยๆ ดังนั้นประเทศจีนตอนนี้ต้องเจอกับศึกหนักค่ะ เนื่องจากปัญหาแรงงานที่ลดน้อยถอยลง ขณะที่เงินนะคะหรือว่างบประมาณสำหรับเงินบำนาญก็เริ่มขาดแคลน และเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะคะ สามารถสร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจได้อย่างหนัก นักเศรษฐศาสตร์นะคะจึงได้เรียกร้องค่ะ ให้มีการปฏิรูปกฎหมายเกี่ยวกับอายุเกษียณของประเทศ แล้วก็จำเป็นนะคะ ต้องดึงแรงงานสูงวัยเข้ามาเพิ่มขึ้น มารองรับตลาดแรงงานที่อาจหดตัวรุนแรงขึ้นในทศวรรษหน้า และป้องกันการหดตัวในการเติบโตทางเศรษฐกิจด้วยค่ะ เศรษฐกิจผู้สูงวัยหรือว่าเศรษฐกิจสีเงิน Silvereconomy เกิดขึ้นแล้วนะคะ ในประเทศจีนค่ะ รัฐบาลบอกว่าจะเดินหน้าเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง เพื่อรองรับการพัฒนาในระยะยาวค่ะ สำนักข่าวซินหัวรายงานเรื่องนี้เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ ระบุว่าถังเฉิงเพ่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกิจการพลเรือนของจีนนะคะ เปิดเผยบอกว่าจีนนั้นจะเพิ่มความพยายามเป็นสองเท่าในการปรับปรุงคุณภาพและขยายกำลังการผลิตของเศรษฐกิจสีเงิน หรือว่า Silvereconomy เพื่อมาส่งเสริมกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เกี่ยวกับประชากรสูงวัย โดยก่อนหน้านี้นะคะในการประชุมเพื่อการพัฒนาแห่งประเทศจีน หรือว่า ซี ดี เอฟ ประจำปีนี้ มีการออกแผนขึ้นมาเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและปรับปรุงชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน โดยช่วง สิบ ปีหลังจากนี้เป็นต้นไป คือนับตั้งแต่ปีนี้นะคะ ไปถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด เป็นช่วงเวลาสำคัญค่ะ ในการรับมือกับความท้าทายของสังคมผู้สูงอายุ จีนระบุเลยนะคะว่าจะส่งเสริมการพัฒนาเชิงบูรณาการของอุตสาหกรรมการดูแลผู้สูงอายุกับอุตสาหกรรมอื่นๆค่ะ อย่างเช่น วัฒนธรรม การท่องเที่ยว สุขภาพ กีฬา และการบริการภายในบ้านเรือน พร้อมกับเดินหน้าโครงการปรับปรุงที่อยู่อาศัยและพื้นที่สาธารณะ เพื่อดูแลให้เป็นมิตรกับผู้สูงอายุมากขึ้น แม้กระทั่งแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซค่ะ ก็บอกว่าจะมีการปรับนะคะ ให้เป็นมิตรกับผู้สูงอายุมากขึ้น เรียกได้ว่านี่เป็นการยกระดับและสร้างมาตรฐานและกำกับดูแลผลิตภัณฑ์และการบริการที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุทั้งระบบ หรือว่ายกเครื่องครั้งใหญ่ค่ะ รวมไปถึงการเดินหน้าวิจัย แล้วก็หานโยบายนะคะ เพื่อมาดูแล Silver Economy อย่างยั่งยืนด้วยค่ะ อายุ สามสิบห้า ปีสำหรับคนจีนนั้นอาจจะเป็นวัยที่ต้องคำสาปนะคะ แต่ว่าณวันนี้ก็มีความหวังแล้วค่ะว่าคำสาปนั้นกำลังจะหมดไป และคุณผู้ชมล่ะคะ คิดอย่างไรกับวัย สามสิบห้า ที่ว่านี้ สำหรับเมืองไทยเด็กไปหรือว่าแก่ไปหรือเปล่า รวมถึงเรื่องของการเกษียณด้วยนะคะ คิดว่า หกสิบ ปีนั้นถูกต้องหรือยังสำหรับสังคมผู้สูงวัย ซึ่งบ้านเราเองก็เจออยู่เช่นกันค่ะ